ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าถ้าโมฮาเหม็ดซาล่าห์ไม่อยู่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีใช่ไหมครับ แล้วก็ถามกันว่าใครจะเป็นตัวแทนซาล่าห์ถ้างั้นวันนี้ครับเกมเองจะพาไปชม ห้า ตัวแทนปีกขวาหากว่าซาล่าห์เลือกจะไม่ต่อสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในหงเล่นเกมเล่าครับ สำหรับหงเล่นเกมเล่า อี พี นี้ครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับเอาใจคนรักบอลครับกับเกมเตะลูกโทษเป็นเกมใหม่ต้องลองเลยนะครับเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเราจะอยู่ทีมไหนชอบทีมไหนก็เลือกทีมนั้นครับตัวเกมเล่นง่ายๆครับมันจะมีเป้าให้เราเลือกบนล่างซ้ายขวาเราก็เลือกเอาฮะเตะให้เข้าเป้าก็ได้เงินใช้ง่ายๆยิ่งเตะเข้ามันจะยิ่งสะสมตัวคูณให้เราไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้แจกเงินรางวัลสูงสุด ห้าหมื่น บาทที่สำคัญนะครับถ้าบอกว่ามาจากเกมเองสมัครฟรีด้วยนะครับเกมสุดมันเดิมพันด้วยความแม่นครับอยากลองนะครับแอปได้เลยที่ ไลน์ แอท แอล ห้า ห้า เอส ครับมีแอดด้วยนะครับ ต้องบอกว่านักเตะที่กำลังเกิดกระแสข่าวดราม่าเรื่องของการต่อสัญญานะครับแล้วก็กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์อย่างโมฮาเหม็ดซาล่าห์เนี่ยซึ่งก็เป็นปีกขวาในตำแหน่งเดียวในเกมรุกที่ลิเวอร์พูลแบบไม่มีตัวแทนชัดเจนนะครับปีกซ้ายเองนะครับเรายังมีซาดิโอมาเน่กับดีอาร์สส่วนทางด้านของ false nine เนี่ยเรายังมีฟิมิโน่กับเดียโกโชตาแต่ปีกขวาเนี่ยแหละครับเราไม่มีตัวแทนเลยนะครับบางก็ว่าการเอามาเน่โยกไปเล่นเป็นปีกขวาก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเสียซาร่าไปจริงๆเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องเสริมทัพเข้ามานะครับและนี่คือห้าแคนดิเดตครับที่เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลที่สุดนะครับหากว่าโมซาร่าย้ายออกจากทีมไปครับจะมีใครกันบ้างนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองด้วยนะครับเริ่มกันที่ราฟินญาเลยครับหลังจากที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับคว้าตัวราฟินญามาจากแรนส์ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นหนึ่งในตัวรุกที่อันตรายที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับโดยเจ้าตัวพัฒนามากขึ้นนะครับหลังมีชื่อติดทัพทีมชาติบราซิลอย่างเป็นทางการก็จะกลับมาระเบิดฟอร์มให้ทัพยุงทองในซีซั่นนี้ครับโดยผลงานทั้งหมด เก้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกความได้เปรียบของราฟินญาคือการที่เขาเนี่ยคุ้นชินกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับมีความเฉียบคมพร้อมกับความรวดเร็วสุดปี๊ดเลยครับที่พร้อมจะทำลายแนวรับคู่แข่งโดยสถิติเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเฉลี่ย หก ครั้งต่อเกมนะครับบวกกับแท็กติกที่เขาเคยสัมผัสกับลีดส์เนี่ยก็อาจส่งผลให้เขาเนี่ยนะครับปรับตัวเข้ากับลิเวอร์พูลได้ไม่ยากด้วยซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวกำลังผ่านสถานการณ์ในการเป็นตัวความหวังของทีมนะครับและในบรรดาแนวรุกเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าราฟินญาเนี่ยโดดเด่นที่สุดปัจจุบันครับเขายิงเยอะที่สุดในทีมครับหาโอกาสยิงได้มากที่สุดและประตูทั้งหมดที่ทัพยุงทองทำได้ในซีซั่นนี้เกิดจากราฟินญาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนข้อเสียของแข้งรายนี้นะครับก็คือความสามารถในการเล่นเกมรับครับที่แน่นอนว่ายังเป็นปัญหาอยู่ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยนะครับมักจะชื่นชอบแนวรุกที่สามารถ support แท็กติกในการเล่นเกมรับได้ด้วยแต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นได้เหมือนกันนะครับถ้าเรามองไปในรายของหลุยส์ดิอาซเองนะครับคล็อปเองเนี่ยก็มองข้ามความสามารถเรื่องเกมรับครับแล้วก็ปล่อยให้ดิอาซปรับตัวเพื่อคุ้นชินกับเรื่องนั้นไปเรื่อยๆแทนครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าดิอาซจะปรับตัวได้ดีครับแล้วก็สามารถเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยเราก็หวังนะครับว่าถ้าราฟินญามาเนี่ยก็น่าจะสามารถทำได้แบบดิอาซจริงไหมล่ะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าราฟินญาเป็นไปได้ไหมยิ่งถ้าลีดส์ตกชั้นแล้วก็ผมบอกเลยว่า สนุกสนานแต่ดูแววแล้วเนี่ยไม่ไม่น่าตกกันนะครับแต่ว่าก็คงดิ้นรนกันสุดขีดเลยอีกหนึ่งคนที่เป็นแคนดิเดตมาอย่างยาวนานและแฟนลิเวอร์พูลหลายคนอยากได้เหลือเกินครับจารอดโบเว่นนั่นเองครับจารอดโบเว่นเป็น list รายชื่อแรกๆที่เจนคล็อปจับตามมานานมากครับแถมบอสเองเนี่ยยังเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อชื่นชมฝีเท้าของโบเว่นนะครับหลังจากที่เราเคยไปบุกพ่ายขุนค้อนมา สามสอง เนี่ยนะครับซึ่งแมตช์นั้นเนี่ยโบเว่นเนี่ยปล่อยของเต็มที่ฉายแสงสุดๆครับความรวดเร็ววิธีการสร้างสรรค์เกมเท้าซ้ายอันเฉียบคมแล้วก็ทีเด็ดจากลูกเซตพีซทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเตะตาเจนคล็อปเหลือเกินนะครับแถมมีส่วนร่วมถึงสองแอสซิสต์ในเกมดังกล่าวด้วยซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวยังขึ้นหิ้งกลายเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์และลูกเซตพีซได้มากที่สุดเป็นอันดับที่สองในพรีเมียร์ลีกครับเทียบเท่ากับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกต่างหากนะครับโดยเป็นรองเป็นแค่เมสันเมาท์ของเชลซีเท่านั้นและนอกจากจุดเด่นในเรื่องของเกมรุกแล้วเนี่ยนะครับโบเว่นยังมีความสามารถในเรื่องของเกมรับในแบบฉบับตัวรุกในอุดมคติของคล็อปด้วยครับฤดูกาลนี้ครับโบเว่นช่วยบล็อกลูกยิงไปทั้งหมด ห้าสิบสาม ครั้งสกัดบอล ห้าสิบแปด ครั้งเคลียร์บอล สิบห้า ครั้งและมีจำนวนการแท็กเกิลรวมกันถึง เจ็ดสิบเก้า ครั้งด้วยกันนะครับซีซั่นนี้โบเว่นทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ สิบสอง ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ช่วยทัพขุนค้อนรั้งอันดับ หก ของตารางอยู่ณเวลานี้ตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ ห้า อยู่ สอง คะแนนฟอร์มการเล่นของโบเว่นตอนนี้กำลังจะผลักดันให้เจ้าตัวนะครับเข้าใกล้กับการติดทีมชาติอังกฤษครั้งแรกมากยิ่งขึ้นและอาจมีแววพัฒนาฝีเท้าไปได้ไกลกว่านี้มากเลยนะครับหากว่าโบเว่นเนี่ยตัดสินใจย้ายเข้าสู่สโมสรที่การันตีการเล่นถ้วยใหญ่อย่างแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับรวมถึงการได้อยู่กับโค้ชมือฉมังที่มีนามว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของโบเว่นเนี่ยก้าวกระโดดไปเป็นซุปตาร์ก็ว่าได้เอออยากได้ไหมครับโบเว่นลองคอมเมนต์มานะครับคนต่อมาครับแอนโทนีนั่นเองครับปีกขวาวัย ยี่สิบสอง ปีของ อาแจ็กซ์ นะครับนี่คือนักเตะดีกรี wonderkid ที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปครับเขามีทักษะในระดับที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับโดดเด่นทั้งเรื่องยิงและแอสซิสต์ปีนี้ยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ครับซึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับเจ้าหนูรายนี้แอสซิสต์เป็นรองเพียงแค่บรูโน่ ฟาร์นันเดสกับเรรอยซาเน่เท่านั้นนะครับและสำหรับจุดเด่นที่สุดของแข้งรายนี้ครับคือการวิ่ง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 นั่นเองครับซึ่งเขาเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับทั้งตอนที่มีบอลแล้วก็ไม่มีบอลด้วยทีเด็ดของเขาเนี่ยคือการเลี้ยงบอลด้วยนะครับแอนโทนีเนี่ยชื่นชอบในการพาบอลขึ้นไปข้างหน้าเขามั่นใจในความเร็วและทักษะของตัวเองสูงมากครับโดยซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวมีค่าเฉลี่ยในการเลี้ยงต่อเกมเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า ครั้งโดยมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและแม้อายุของเขาเนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดดาวรุ่งครับแต่ฝีเท้านะตอนนี้ไปไกลถึงระดับผู้ใหญ่แล้วปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ถือเป็นหนึ่งในตัวรุกที่เรียกได้ว่าผูกขาดกับการติดทีมชาติบราซิลไปซะแล้วครับโดยต่อจากนี้ครับแอนโทนีเนี่ยจะกลายเป็นคู่แข่งในการแย่งตัวจริงในทัพแซมบ้ากับราฟินญาเป็นแน่แท้แหละครับ <laughs> ก็ต้องดูนะครับว่าจะเป็นยังไงได้บ้างกับดีลนี้เพราะว่าจริงๆแอนโทนีนี่อายุน้อยกว่าทั้งโบเว่นและก็ราฟินญาด้วยนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นยังมีเวลาให้พัฒนาฝีเท้าอีกเยอะมากนะครับแถมค่าตัวเนี่ยจากการคาดการณ์เนี่ยเขาว่ากันว่าถูกกว่าโบเว่นแล้วก็ราฟินญาซะอีกครับก็ต้องรอดูว่า หงแดงของเราจะจัดแอนโทนีมาจริงไหมครับแต่แอนโทนีเนี่ยถ้าซื้อมาเนี่ยเหมือนกับการที่ซื้อมาแล้วก็ต้องลองเสี่ยงดูลองดูฮะว่าจะปั้นขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับก็เป็นอะไรที่น่าเสี่ยงไหมล่ะเพื่อนๆคิดว่าไงลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับคนต่อมาครับมิเกลโอยาซาบาครับมิเกลโอยาซาบาครับเป็นตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีของเรอัลโซเซดัดครับพัฒนาจากการเป็น wonderkid ขึ้นมาสู่การเป็นกำลังหลักของทัพทีมชาติสเปนไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดยแข้งรายนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะสารพัดประโยชน์ครับแม้ตำแหน่งหลักเนี่ยนะฮะจะเล่นปีกซ้ายแต่เขาก็สามารถปรับไปเล่นปีกขวามิดฟิลด์ตัวรุกหรือว่ากองหน้าได้ด้วยส่วนวิธีการเล่นของเขาถือว่าเป็นพิมพ์นิยมของตัวรุกในแบบสเปนนะครับโดยโอยาซาบานั้นมีทั้งความเร็วและทักษะมีการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมส่งผลให้เขาเนี่ยครับสามารถครองบอลได้เหนียวแน่นมากแถมยังมีเซนส์เรื่องของการหาตำแหน่งที่ชาญฉลาดอีกด้วยนะครับปัจจุบันครับโอยาซาบาลงเล่นในซีซั่นนี้ไปแล้ว สามสิบสาม นัดยิงไป สิบห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ครับกลายเป็นดาวซัลโวของเรอัลโซเซดัดในปัจจุบันและจากสถิติระบุนะครับว่าแข้งรายนี้มีจุดเด่นเรื่องของการจบสกอร์จริงๆครับโดยเจ้าตัวสามารถยิงแตะเลขสองหลักให้กับต้นสังกัดมานาน ห้า ปีติดต่อกันแล้วนะครับนอกจากนี้ครับเขายังมีทีเด็ดในการจบสกอร์จากลูกฟรีคิกอีกต่างหากนะครับและนอกจากจะเป็นนักเตะที่มากความสามารถด้านเกมรุกแล้วเนี่ยเขายังทำงานหนักด้วยการลงมาเล่นเกมรับหลายต่อหลายครั้งอีกต่างหากนะครับโดยซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวมีสถิติช่วยแท็กเกิลทั้งหมด สี่สิบสอง ครั้งชนะการดวลลูกกลางอากาศชนะการดวลลูกกลางอากาศ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งและช่วยบล็อกลูกยิงถึง สี่ ครั้งครับแถมเป็นอีกคนนะครับที่เข้าข่ายตัวรุกในอุดมคติของคล็อปเลยแหละครับแม้แต่ชาบี้อลองโซ่เนี่ยนะครับก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแข้งรุ่นน้องรายนี้ดีพอสำหรับลิเวอร์พูลแน่นอนโดยอลองโซ่นะครับกล่าวว่าผมเห็นความสามารถของเขาผมไม่คิดว่าเขาคงเหลือเวลากับเรอัลโซเดดได้นานนักเขามีพรสวรรค์สูงมากคุยว่าเขาสามารถเล่นกับทีมใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูลได้แน่นอนนี่คือสิ่งที่ทางด้านของอลองโซ่บอกเอาไว้ครับปัญหาที่น่าห่วงของแข้งรายนี้มีเรื่องเดียวครับคือการที่เขาเนี่ยไม่เคยเล่นให้กับสโมสรไหนเลยนอกจากเรอัลโซเซดัดและมันอาจจะส่งผลต่อการปรับตัวของเขาในลีกอังกฤษเหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับไม่ว่าโอยาซาบาจะย้ายไปเล่นที่ไหนครับเขาจะพก skill การจบสกอร์อันยอดเยี่ยมไปด้วยอย่างแน่นอนครับขอเพียงแค่เขาเนี่ยก้าวผ่านขั้นตอนการปรับตัวให้สำเร็จเนี่ยผมว่าโอยาซาบาจะเป็นตัวรุกที่จี๊ดจ๊าดมากๆแน่ๆถ้าย้ายมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคนสุดท้ายครับคนนี้เราอาจจะไม่ต้องซื้อครับเราเพียงแค่ต้องผลักดันให้เขาลงเป็นตัวจริงมากยิ่งขึ้นครับผมกำลังพูดถึงฮาวิเอเลียตนั่นเองครับบางทีเราอาจไม่ต้องมองไปไหนไกลนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจมีเพชรเม็ดงามอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับนั่นก็คือฮาวิเอเลียตอีกหนึ่งดาวรุ่งคนโปรดที่เจนคล็อปกำลังปลุกปั้นครับซึ่งตามแผนเดิมนะครับคล็อปตั้งใจจะใช้ในดาวรุ่งรายนี้ในฐานะหนึ่งในกำลังหลักของทีมในซีซั่นนี้แต่ที่เราทราบกันครับเอเลียตโชคร้ายมากๆได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลจนต้องพักยาวถึง หก เดือนครับก่อนจะเรียกความฟิตกลับมาช่วยทีมได้ในตอนนี้และน่าจะค่อยๆแทรกซึมในทีมชุดใหญ่ไปเรื่อยๆครับจนกลายเป็นแข้งตัวหลักในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับจะพบได้ว่าเจ้าหนูรายนี้เติบโตมากับการเล่นในฐานะปีกขวาโดยธรรมชาติครับโดยเชนคล็อปครับดัดแปลงพันธุกรรมทำให้เอเลียสเนี่ยสามารถเล่นในแดนกลางได้นะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆครับไม่ว่าเอเลียสจะลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์หรือว่าปีกก็ตามครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความเชื่อมโยงบางอย่างที่ฝั่งขวาของเจ้าตัวนั่นเองทั้งในด้านของเกมรับครับเจ้าหนูรายนี้ก็สามารถ support เทรนต์ได้ดีนะครับในขณะที่การเล่นเกมรุกเนี่ยเจ้าตัวก็พร้อมสนับสนุนโมซาลาห์ ได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับแน่นอนนะครับว่าทั้งเอเลียตกับซาร่าเนี่ยอาจเป็นนักเตะคนละประเภทครับมีความละลายกันคนละแบบแต่ว่าหากวันหนึ่งลิเวอร์พูลเลือกใช้เอเลียตแทนซาร่าจริงๆเนี่ยเราอาจจะได้ปีกขวาคนใหม่ที่มีมิติการเล่นแตกต่างจากเดิมครับโดยเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับให้ความเห็นเรื่องนี้เอาไว้ว่าตอนนี้ซาร่ากำลังจะอายุ สามสิบ ปีเราทุกคนต่างหวังให้เขาต่อสัญญาแต่เมื่อใดก็ตามที่ซาร่าย้ายออกไปบางทีคุณอาจจะมีตัวแทนที่พร้อมอยู่แล้วนั่นก็คือเอเลียตพวกเขาอาจจะไม่ใช่นักเตะในแบบเดียวกันแต่เป็นนักเตะที่เล่นฝั่งขวาเหมือนกันและชอบเลี้ยงตัดเข้ามาด้วยซ้ายเหมือนกันด้วยบางทีเอเลียตอาจสร้างสรรค์เกมได้มากกว่าด้วยซ้ำหรือบางทีอาจจะทำประตูได้น้อยกว่าใครจะไปรู้แต่เขาจะเป็นนักเตะที่พิเศษแน่นอนและในอีก สิบแปด เดือนข้างหน้าเขาต้องหาตำแหน่งตัวเองในทีมให้ได้เพราะนักเตะที่มีคุณภาพต้องได้ลงเล่นเท่านั้นครับการได้เล่นร่วมกับเทนและซาร่านะครับมันจะทำให้ทางด้านของเอเลียตเนี่ยสามารถเรียนรู้การเล่นเกมรับเรียนรู้การสอดประสานและการสร้างสรรค์เกมและบางทีองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยอาจบ่มเพาะให้ฮาวิเอเลียตกลายเป็นปีกขวาที่ดีมากๆก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะครับและนี่คือห้าแคนดิเดตตัวแทนของโมเมดซาร่านะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ว่าพวกเขาเหล่านี้จะก้าวมาแทนการขาดหายไปของโมเมดซาร่าที่แอนฟิลด์หากว่าซาร่านั้นไม่ต่อสัญญากับทีมครับนี่คือการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับเราไม่ได้บอกว่าซาร่าจะอยู่หรือว่าจะย้ายหรือว่าจะไม่ต่อสัญญานะครับเพียงแต่ว่าเราเองเนี่ยก็อยากลองทำคอนเทนต์ที่มานั่งคิดดูกันสิว่าถ้าซาร่าไม่อยู่จริงๆเนี่ยเรามี plan B ยังไงบ้างและเพื่อนๆคิดว่า plan B plan ไหนที่ work ที่สุดจากห้ารายชื่อลองคอมเมนต์มานะครับผมตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้หงเล่นเกมเล่าลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ